ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกฎหมายความรับผิดชอบที่ผู้ประกอบการออนไลน์ต้องรู้นะครับ เช้าประจำวันที่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาเช้านี้อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามีหัวข้อมา สอง หัวข้อนะครับผมคือ หนึ่ง กฎหมายการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ กับ สอง พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับผม เดี๋ยวเชิญรับชมกันครับ
สวัสดีครับ ผมอภิสิทธิ์วงศ์สุวรรณนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์นะครับ หรือกฎหมายการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดนะครับ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับ มีความน่าสนใจนะครับ ที่ผู้ประกอบการธุรกิจต้องพึงระวังครับ ไม่ให้กระทำความผิด หรืออาจจะเกิดจากการนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เป็นการกระทำผิดกฎหมายนะครับ เช่น การชักจูงหรือหลอกลวงผู้อื่นให้ร่วมลงทุนในการทำธุรกิจนะครับ โดยผู้ประกอบการธุรกิจนะครับ มีเจตนาทุจริตนะครับ มีเจตนาที่ไม่ดีนะครับ ให้ร่วมลงทุนด้านธุรกิจอย่างจริงจังนะครับ การหลอกลวงนะครับ ผู้อื่นผ่านสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับ หรือผ่านสื่อออนไลน์นะครับ โดยมีเจตนาทุจริตไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้านะครับ หรือการไม่มีสินค้าอยู่จริง กระทำให้เกิดภาพสินค้าของผู้อื่นมาโพสต์นะครับ เพื่อนำจำหน่ายหรือหลอกลวงให้ผู้อื่นเป็นต้นนะครับ ดังนั้นนะครับ การเป็นผู้ประกอบการจึงต้องมีความสุจริตนะครับ เป็นสำคัญ หากต้องกระทำความผิดตามกฎหมายฉบับนี้แล้ว ก็มีโทษอาชญากรรมปรับหรือจำคุกไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดาสุราฤทธิ์นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง พี ดี พี เอ หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ พี ดี พี เอ คือ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ฉบับปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจะกำหนดบังคับใช้กฎหมายทั้งฉบับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ล่าสุดมีการขยายเวลาออกไปอีกหนึ่งปี เท่ากับว่าพรบฉบับนี้มีการบังคับใช้ในปลายเดือน หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หลักการของ พี ดี พี เอ คือจะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือคุ้มครองข้อมูลของตัวผู้ใช้งาน ที่ถูกเก็บระหว่างการใช้งานบนโลกออนไลน์ เช่น เว็บไซต์ต่างๆ จะเก็บข้อมูลดังนี้ค่ะ ชื่อ นามสกุล อีเมล หรือข้อมูลส่วนตัวอื่นๆของผู้ใช้งาน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางธุรกิจ ซึ่งถ้าองค์กรหรือบุคคลใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคล ต้องนำ พี ดี พี เอ ไปปรับใช้ หากไม่ปฏิบัติตาม อาจถูกลงโทษตามกฎหมาย ดังนี้ค่ะ โทษทางแพ่ง ตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง และอาจต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพิ่มขึ้นอีก โดยสูงสุดไม่เกิน สอง เท่าของค่าเสียหายจริงค่ะ โทษทางอาญา จำคุกสูงสุดไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ โทษทางปกครอง ปรับสูงสุดไม่เกิน ห้า ล้านบาทค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
และเราก็มีเกร็ดความรู้มาอีก สิบ หัวข้อนะครับผมเชิญรับชมครับ
สวัสดีครับ ผมนายพัชรพล ทวงพุทธาวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง สิบ ข้อกฎหมายต้องรู้นะครับ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า ข้อ หนึ่ง นะครับ กฎหมายธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ พศสองห้าสี่สี่ ข้อ สอง กฎหมายว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พศสองห้าห้าแปด ข้อ สาม กฎหมายขายตรง และตลาดแบบตรง พศสองห้าสี่ห้า นะครับ ข้อ สี่ กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค ข้อ ห้า กฎหมายทะเบียนพาณิชย์ ส่วนข้อ หก ถึงข้อ สิบ ให้ปรเมศพูดต่อจากผมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายปรเมศ เสงเฉลานะครับ จะมาพูดต่อจากนายพัชรพลสุรมินะครับผม เรื่องกฎหมายต้องรู้นะครับ จากข้อ หก ถึงข้อ สิบ ครับ ข้อ หก กฎหมายลิขสิทธิ์นะครับ พศสองห้าสามเจ็ด ข้อ เจ็ด กฎหมายว่าด้วยราคาสินค้าและบริการนะครับ พศสองห้าสี่สอง ข้อ แปด กฎหมายแจ้งการพิมพ์ ข้อ เก้า กฎหมายผลิตภัณฑ์อาหารและยาครับ และข้อ สิบ นะครับ กฎหมายธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นะครับ พศสองห้าห้าหนึ่ง ครับผม ขอบคุณครับ
เราจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับผม หนึ่งนะครับ กฎหมายทางอิเล็กทรอนิกส์ พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ มันคืออะไรนะครับ มันก็คือกฎหมายกลางครับที่รองรับสถานะทางกฎหมายของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ครับ สองครับ เป็นกฎหมายว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือเป็นกฎหมายที่เราห้ามกระทำความผิดนะครับ ถ้าเรากระทำความผิดเนี่ย เราอาจจะได้รับโทษครับผม สามครับ กฎหมายขายตรงและตลาดแบบตรงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับผม ก็คือตามพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ มาตราสาม ถือว่าการขายสินค้าออนไลน์เนี่ยเป็นตลาดแบบตรงนะครับ สี่ครับผม กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ก็คือกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคโดยตรงครับผม ห้าครับผม กฎหมายทะเบียนพาณิชย์นะครับ กฎหมายทะเบียนพาณิชย์ก็คือกฎหมายพาณิชย์ครับที่เกี่ยวกับการซื้อการขายครับผม ต่อไปครับข้อหกถึงสิบนะครับ จะให้นายนนทีมาพูดต่อครับผม
สวัสดีครับ ผมนายนนทรีมูซานะครับ จะมาพูดต่อจากนายเรืองศักดิ์นะครับ กฎหมายที่ต้องรู้ ข้อ หก ถึงข้อ สิบ นะครับ ข้อ หก นะครับ กฎหมายเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เป็นกฎหมายที่กำหนดงานที่ได้รับความคุ้มครองนะครับ ข้อ เจ็ด นะครับ กฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องราคาสินค้านะครับ และบริการนะครับ การกำกับดูแลสินค้าให้ผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรมนะครับ แปด นะครับ กฎหมายจดแจ้งการพิมพ์ครับ มีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อวางกฎเกณฑ์ในการรับจดแจ้งการพิมพ์เป็นหลักฐานให้ผู้ใดทราบนะครับ ใครเป็นผู้พิมพ์และผู้โฆษณาครับ กฎหมายอาหารและยานะครับ คือต้องมี อย.ในผลิตภัณฑ์ของ คนขายนะครับ ถ้าไม่มีอาจจะโดนจำคุกก็ได้ครับ ข้อสิบนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ คือกฎหมายนำเที่ยวและมัคคุเทศก์หรือที่เรียกว่าไกด์นี่แหละครับ โดยจะเป็นการธุรกิจนำท่องเที่ยวนะครับ โดย จัดให้มีบริการหรือการอำนวยความสะดวกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันได้แก่สถานที่พักและไกด์นะครับ หรือบริการอื่นตามที่กำหนดไว้ทางกระทรวงนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ